สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง NBAThailand Inside ช่องที่รวบรวมข่าวสาร บทวิเคราะห์เจาะลึก และเรื่องราวต่างๆ มากมายของบาสเกตบอล NBA กันครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ เทรซี่ลามาแมคเกรดี้จูเนียร์หรือที่เรารู้จักกันสั้นๆว่าเทรซี่แมคเกรดี้หรือ ทีแมค แมคเกรดี้เป็นหนึ่งในนักบาสพรสวรรค์อีกคนหนึ่ง โดยในวัยเด็กนั้นทีแมคเติบโตขึ้นมาที่เมืองฟลอริดา เขาเริ่มเล่นบาสเกตบอลพร้อมกับเล่นเบสบอลมาด้วยกัน โดยระดับมัธยมปลายนั้น ฝีมือของทีแมคนั้นโดดเด่นมาก จนนิตยสารหลายต่อหลายเล่มนั้นเรียกไปสัมภาษณ์ และทีแมคก็ได้เข้าแคมป์ เอ บี ซี ดี ของ Adidas ด้วย ซึ่งแคมป์นี้เป็นแคมป์ที่โคบี้ไบรอันนั้นเคยเข้าร่วมด้วย หลังจากที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่น และเมื่อกำลังจะจบมัธยมปลายนั้น ทีแมคมีความคิดที่จะต่อในระดับมหาวิทยาลัย และก็มีมหาวิทยาลัยเคนตักกี้นั้นยื่นข้อเสนอมาให้ แต่เจ้าตัวนั้นปฏิเสธ พร้อมกับตัดสินใจเข้าที่จะ draft ตัวเข้าสู่ใน NBA และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นั้น ก็เป็นโตรอนโตแรปเตอร์ที่ตัดสินใจเลือกทีแมคเข้าสู่ทีม ในฐานะตัวเลือกอันดับที่ เก้า โดยในตอนนั้นแรปเตอร์กำลังอยู่ในช่วงสร้างทีม หลังจากเพิ่งก่อตั้งทีมมาได้เพียงแค่ สาม ปี แมคเกรดี้นั้นถูกเข้า draft มาเพื่อหวังว่าจะเป็นอนาคตของโตรอนโตแรปเตอร์ แต่แค่เพียงในปีแรกของเขานั้น มันก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่แรปเตอร์นั้น ในขณะนั้นคุมทีมโดยโค้ชดาร์เรลวอลเกอร์ ซึ่งในตอนนั้นทีแมคได้ให้คำนิยามสั้นๆว่า มันเหมือนตัวของเขานั้นอยู่ในนรก โดยในช่วงแรกนั้นเขาบอกว่า ผมรู้สึกเหมือนปรับตัวไม่ถูก เหมือนถูกทิ้ง และเวลาลงสนามก็ถือว่าน้อยมากๆ วันวันหนึ่งแทบจะนอนได้ทั้งวัน ซึ่งในปีแรกของแมคเกรดี้กับแรปเตอร์นั้น เขาทำเฉลี่ยเพียงแค่ เจ็ด แต้มต่อเกมเท่านั้น ซึ่งเป็นปีแรกที่เขาไม่อยากจะจดจำเลย และทีแมคก็บอกว่าตัวเขานั้นรู้สึกเหงามาก และวันหนึ่งเหมือนไม่ได้ทำอะไร และไม่มีอะไรจะทำเลย แล้วก็เหมือนโชคชะตาจะเล่นตลก โดยในปีต่อมานั้นโทรอนโตแรปเตอร์ได้ตัดสินใจ draft เอาวินคาร์เตอร์เข้ามา และคาร์เตอร์กับแมคเกรดี้ก็เป็นญาติห่างๆกันอีกด้วย ซึ่งคุณย่าของทีแมคและวินส์คาร์เตอร์นั้นเป็นญาติกัน ทั้งคู่ใช้เวลาเพียงปีเดียวก็สามารถจูนกันได้ และในขณะนั้นเองทั้งคาร์เตอร์และทีแมคก็ถูกสื่อจับตามองอย่างมากว่าจะเป็นคู่หูดูโอรุ่นใหม่ในยุค สองพัน และแฟนๆแรปเตอร์ก็บอกด้วยซ้ำว่าคู่ของทีแมคกับคาร์เตอร์นั้น เหมือนกับคู่ของจอร์แดนพิพเพนเป็นอย่างมาก ซึ่งทั้งคู่นั้นโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นมาก แต่เมื่อสัญญา rookie ของทีแมคนั้นหมดไป ทีมอื่นๆนั้นก็ได้ยื่นข้อเสนอเข้ามาหาเขา ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือออร์แลนโดแมจิก ซึ่งแมจิกเห็นว่าทีแมคนั้นมีศักยภาพพอที่จะเป็นซูเปอร์สตาร์ของลีกได้อย่างไม่ยาก จึงยื่นข้อเสนอให้ หก ปี หกสิบเจ็ดจุดห้า ล้านดอลลาร์ และแมคเกรดี้ก็เลือกที่จะไปออร์แลนโดแมจิก อีกส่วนหนึ่งที่สื่อให้เหตุผลว่าทีแมคเลือกจะไปเพราะว่าเมื่อเขาอยู่ที่นี่เขารู้สึกว่าตัวเองนั้นเป็นรองวินส์คาร์เตอร์ตลอดเวลา และเป็นตัวเลือกอันดับที่สอง และนั่นทำให้ทีแมคนั้นอยากจะไปแมจิกเพื่อจะเป็นผู้นำทีม และโชว์ศักยภาพให้เห็นว่าตัวของเขานั้นคือหนึ่งในสุดยอดผู้เล่นในยุคนี้ โดยออร์แลนโดแมจิกนั้นเอาเทรซี่แมคเกรดี้มาเพื่อจะประสานงานกับแกรนท์ฮิลแต่แกรนท์ฮิลนั้นเกิดประสบปัญหาอาการบาดเจ็บจนแทบจะลงไม่ได้ นั่นทำให้โอกาสของทีแมคที่จะเป็นผู้นำทีมจึงเข้ามาหา และเพียงแค่ฤดูกาลแรกกับออร์แลนโดแมจิกเทรซี่แมคเกรดี้ก็ตอบแทนด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมเขาทำไปถึง ยี่สิบหกจุดแปด แต้มต่อเกมกับ เจ็ดจุดห้า รีบาวด์และถูกเลือกให้เป็นผู้เล่นพัฒนาฝีมือยอดเยี่ยมอีกด้วย และเพียงแค่ปีที่ สาม กับออร์แลนโดแมจิกทีแมคก็ทำเฉลี่ยถึง สามสิบสองจุดหนึ่ง แต้มต่อเกม หกจุดห้า รีบาวด์ ห้าจุดห้า แอสซิสต์ต่อเกม นั่นทำให้เออร์นี่กราฟฟินผู้จัดการทั่วไปของ Milwaukee Bucks ถึงกับเอ่ยปากว่าเทรซี่แมคเกรดี้นั้นคือหนึ่งในห้าผู้เล่นที่มีพรสวรรค์ที่สูงที่สุดใน NBA ในปี สองพันสามถึงสองพันสี่ นั้น ทีแมคนำทีมออร์แลนโดแมจิกผ่านเข้าสู่ในรอบเพลย์ออฟได้อย่างง่ายดาย แต่เมื่อในรอบเพลย์ออฟนั้นในรอบแรกต้องเจอกับดีทรอยต์พิสตันทีมแมจิกนำอยู่ สามต่อหนึ่ง เกม ซึ่งหลังจากจบเกมที่ สี่ นั้น ทีแมคได้ให้สัมภาษณ์ด้วยอารมณ์ดีว่าผมรู้สึกดีมากที่จะพาทีมเข้าสู่ในรอบที่สอง แต่อย่างไรก็ตามเมื่อจบซีรีส์นั้นกลับกลายเป็นออร์แลนโดแมจิกที่แพ้และตกรอบไปแบบไม่น่าเชื่อ นั่นทำให้ทีแมคถูกโจมตีจากคำให้สัมภาษณ์ที่มั่นใจของเขาก่อนหน้านี้ จนทำให้สื่อต่อให้สื่อนั้นนำเรื่องนี้มาล้อเลียนกันเป็นอย่างมาก ถัดมาในฤดูกาล สองพันสามถึงสองพันสี่ ซึ่งถือว่าเป็นฤดูกาลที่ไม่ดีเท่าไหร่สำหรับเทรซี่แมคเกรดี้ เพราะว่าเกิดปัญหาความไม่ลงรอยหลายอย่างระหว่างเทรซี่แมคเกรดี้และผู้จัดการทั่วไปของทีมออร์แลนโดแมจิกรวมถึงทีมนั้นก็ไม่ได้ดีขึ้นตามที่หลายต่อหลายคนคาดหวังด้วยทำให้การเทรดเทรซี่แมคเกรดี้นั้นเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากในวงกว้าง และในปี สองพันสี่ นั้น ทีแมคถูกเทรดมาที่ฮิวสตันร็อกเก็ตเพื่อประสานงานกับเหยาหมิงและทั้งคู่นั้นถูกจับตามองเป็นอย่างมาก โดยในฮิวสตันร็อกเก็ตนั้นแมคเกรดี้โด่งดังมากร็อกเก็ตได้ขยายสัญญาให้กับเทรซี่แมคเกรดี้สามปี หกสิบสาม ล้านเหรียญ และหนึ่งในเกมที่น่าจดจำที่สุดของทีแมคในตอนนั้นก็คือการทำ สิบสาม แต้มใน สามสิบห้า วินาที ช่วยให้ฮิวสตันร็อกเก็ตเอาชนะซานแอนโตนิโอสเปอร์ไปได้ในตอนท้าย ซึ่งเกมนี้ทำให้เทรซี่แมคเกรดี้นั้นโด่งดังมากและเกมนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของ NBA ด้วย ซึ่งรวมถึงรอบเพลย์ออฟในปีนั้นที่เทรซี่แมคเกรดี้นั้นดังอัดชอนแบรดลีย์เซนเตอร์ของดัลลัสมาฟริกที่สูง เจ็ดฟุตหก นิ้วในรอบเพลย์ออฟระหว่างดัลลัสมาฟริกและฮิวสตันร็อกเก็ตด้วย แต่แล้วโชคชะตาก็เหมือนเล่นตลก ทีแมคนั้นได้รับบาดเจ็บที่เข่าในปี สองพันเก้า ทำให้ตัวของเขานั้นต้องเอ็กซเรย์และเข้ารับการรักษาด่วน แต่การบาดเจ็บนั้นก็ไม่ดีขึ้นซึ่งทำให้เขานั้นบาดเจ็บเรื้อรังและทำให้ฝีมือตกลงไปค่อนข้างเยอะมากจนทีแมคนั้นค่อนข้างท้อเพราะอาการบาดเจ็บรบกวนตลอดเวลารวมถึงผลงานของทีมนั้นก็ไม่ได้ดีขึ้นสักเท่าไหร่จนบางครั้ง เขาเคยบอกว่าต้องมีการฉีดยาระงับอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าและตรงบริเวณไหล่ทั้งสองข้างเพื่อให้สามารถเล่นต่อได้ จากอาการบาดเจ็บที่เรื้อรังนี้ทำให้เขาไม่ใช่เทรซี่แมคเกรดี้คนเดิมที่จะสามารถตะลุยด่านเข้าไป dunk หรือลุยเดี่ยว one on one กับคู่ต่อสู้ได้ หลังจากนั้นทีแม็กก็ถูกเทรดไปที่นิวยอร์กนิกส์ ดีทรอยต์พิสตัน แอตแลนตาฮอคส์ และเขาก็ได้ไปเล่นที่ลีกประเทศจีนเมื่อปี สองพันสิบสอง กับทีม Eagle Double Star ทีมในลีกจีน ซี บี เอ ซึ่งเขาทำเฉลี่ยถึง ยี่สิบห้า แต้มต่อเกมกับอีก เจ็ดจุดสอง rebound ก่อนที่จะกลับมาเล่นให้กับซานแอนโตนิโอสเปอร์ และในปีนั้นเขาและทีมสเปอร์ก็ได้เข้าไปถึงในรอบชิงชนะเลิศ แต่ทีแม็กนั้นก็ไม่ได้มีบทบาทมากมายสักเท่าไหร่ และสเปอร์ก็คือทีมสุดท้ายในอาชีพของเขา และทีแม็กก็ประกาศ retire ในเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบสาม ตลอดอาชีพการเล่น NBA ของเทรซี่แมคเกรดี้นั้น เขาทำเฉลี่ยไป สิบเก้าจุดหก แต้มต่อเกมกับ ห้าจุดหก rebound และติดทีมออลสตาร์ถึง เจ็ด สมัย รวมถึงเป็นแชมป์ทำคะแนนอีก สอง ปี และได้เป็นผู้เล่นพัฒนาการยอดเยี่ยมในปี สองพันเอ็ด อีกด้วย ซึ่งทีแม็กนั้นบอกว่าสาเหตุที่เขาสวมเสื้อหมายเลขหนึ่งเพราะว่ามีเพนนี่ฮาร์ดอเวย์เป็นแรงบันดาลใจ โดยทีแม็กนั้นถูกยกย่องว่าเป็นผู้เล่นที่เล่นเกมรุกตัวต่อตัวได้ดีที่สุดคนหนึ่ง และมีเกมรับที่ยอดเยี่ยมโดยช่วงแขนที่ยาวและเซนส์บาสเกตบอลที่สูง ซึ่งโคบี้ไบรอันนั้นเคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเทรซี่แมคเกรดี้เป็นผู้เล่น one on one ที่ดีที่สุดคนหนึ่งในลีกเลย รวมถึงในตอนนั้นเทรซี่แมคเกรดี้ยังเซ็นสัญญากับแบรนด์ Adidas อีกด้วย เพื่อทำรองเท้ารุ่นของตัวเอง และซีรีส์รุ่นรองเท้าของทีแม็กนั้นก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าอีกด้วย ในปัจจุบันนั้นเทรซี่แมคเกรดี้นอกจากรับหน้าที่เป็นผู้วิเคราะห์ NBA เขายังมีหุ้นในธุรกิจหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นโรงงานผลิตน้ำดื่มในฟลอริดา หรือมีหุ้นในทีมบอริซี่ซักเกอร์ทีมเบสบอลในไมเนอร์ลีกอีกด้วย ซึ่งทีแม็กเคยบอกว่าความฝันอีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือการเป็นนักเบสบอลอาชีพ และในวลีสุดเท่ของเขานั้นก็เกิดขึ้นในเกม All Star ปีสุดท้ายของไมเคิลจอร์แดน ซึ่งในปีนั้นไมเคิลจอร์แดนไม่ได้รับโหวตเป็นตัวจริง แต่เทรซี่แมคเกรดี้ได้รับโหวตเป็นตัวจริง ซึ่งทำให้แมคเกรดี้นั้นออกมาบอกว่า ถ้าไมเคิลจอร์แดนต้องการ ผมจะให้เขาเป็นตัวจริงแทนผม เพราะมันมีความหมายกับผมมาก และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของเทรซี่ลามาแมคเกรดี้จูเนียร์ยอด shooting guard ของ NBA ที่สูงหกฟุตแปดนิ้ว NBAThailand Inside อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ